ร่วมงานกันหรือวันหนึ่ง ใครที่ไม่ได้เข้ารอบใครที่คุณก็ยังสามารถที่จะไปสร้างงานสร้างอาชีพด้วยตัวคุณเองได้ใน ต่อไปใครข้างหน้า แค่นั้นเอง สำหรับพี่ฟ้าถือว่าทำเต็มที่สุดๆแล้วในการที่ แนะนำในการที่เรา ไม่มีอคติอะไรกับใครเลยอะพูดตรงๆด้วยความหวังดีล้วนๆพอเราทำอะไรด้วยความหวังดีหรือด้วยความที่เราแบบแล้วเรา รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวตลกเราก็ไม่โอเคไง พี่ฟ้าตลกแต่ไม่ตลอดจริงๆบางคนก็เห็นว่าใจดีก็ไม่เกรงใจ เห็นว่าไม่อะไรหรอกไม่ค่อยอะไรกับใคร ก็ไม่ได้หมายความว่าจะพูดหรือจะทำอะไรก็ได้ ขอให้เป็น บทเรียนละกันจะได้ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นด้วย เสียความรู้สึกจริงๆแค่นั้นแหละ พี่ฟ้าจะบอกว่าที่บอสเขาโมโหอ่ะมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาว่าพี่ฟ้าหรอกแต่มันคือการให้เกียรติกันและกันเฉยๆ ระหว่างคนนอกกับคนในองค์กร มันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าบางคนบอกใช้คำว่าแบบโอ้โห แตะไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ แบบนั้นทุกครั้งเสมอไป มันคือการให้เกียรติกันเฉยๆ ระหว่างนี้มันคือการปฏิบัติหน้าที่มันคือการประกวด การ แซวเล่นการคุยอะไรกันทำได้ไม่ผิดไม่มีใครว่าเลยแต่ต้องดูในความเหมาะสม แค่นั้นเอง เวลาผิดรับให้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับ รู้จักที่จะเรียนรู้ที่จะขอโทษ เรียนรู้ที่จะปรับตัวเรียนรู้สิ่งที่เราทำมันไม่เหมาะไม่ควรขอโทษหรือยัง รู้สึกหรือยังว่าตัวเองทำพลาดตรงไหน ถ้ายังไม่ เป็นการสื่อสารให้รู้แล้วว่า มือสั่นเลย <laughs> ให้รู้แล้วว่า ไม่ได้จริงจัง พี่ฟ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะ <coughs> วันที่บอสทะเลาะกับอุ้ม มิสแกรนด์ชุมพร พี่ฟ้าไปเข้าห้องน้ำมากลับมาตกใจเลยว่าเฮ้ยจำไว้นะ เวลาที่เขารู้สึกกับใครมาก เขารักใครมาก เขาจะโมโหมาก แค่นั้นเอง เวลาใครที่โดนหนักมากๆ พี่ฟ้าก็เคยโดน หนูดี มาริมา ชมพู ก็เคยโดน เคยโดนเขาว่าเหมือนกัน เคยโดนเขาฟาดเหมือนกัน เคยผ่านมาแล้ว วันหนึ่งเห็นเลยรู้สึกว่าเฮ้ย นั่นแปลว่าเขารู้สึกมาก เขาเลยเสียใจ แต่เขาเป็นคนที่พูดแล้วคือเขาเป็นผู้ใหญ่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบตรงแล้วเขาจุดไปเลย ชี้จุดไปเลย อย่างเงี้ย ไม่ใช่หมายความว่าตัวพี่ฟ้าไม่เคยโดน ทุกคนก็รู้ดราม่าที่ผ่านมาพี่ฟ้าก็เคยโดน ทุกคนเคยโดนหมด อย่างตัวอุ้มโดน แต่ว่าอุ้มเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เห็น เขามาขอโทษ เขามาพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาพลาดจริงๆ เขาเรียนรู้ที่จะปรับตัวเขานู่นนี่นั่น สุดท้ายฟ้าก็เห็น บอสก็ยังชมอุ้มอยู่เลย นั่งอยู่ในรถ เขาก็ไม่ได้โกรธแบบว่า <coughs> บางคนคิดว่าโห เกลียดแล้วขนาดเนี้ย โกรธแล้วนู่นนี่นั่น แต่พี่ฟ้าเชื่อว่าลึกๆจริงๆในใจอะไม่หรอก แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ พอเวลาผ่านไปคนเราพิสูจน์ตัวเองอะเขาเห็น เขาก็ชม เขาก็หายของเขา พี่ซันรีบ ไม่ต้องรีบแล้ว เดี๋ยวไปชุดนี้เลย เพราะฉะนั้นเหมือนกันเวลาที่คุณโดนว่าหรือเวลาที่คุณโดนอะไรก็ตาม พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ตัวเองให้ได้ หลังจากนี้ พูดไปก่อนว่าพี่ฟ้าไม่ได้ หลังจากนี้นะ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้อคติ ที่ออกมาพูดเพราะว่าเสียความรู้สึก เพราะเราเอ็นดู <coughs> และเราให้ความสนใจ แค่นั้นเอง หลังจากนี้จะเป็นยังไง ก็ แล้วแต่ที่เราจะเป็นไป เอาที่ว่าเรามั่นใจแล้วเราก็สบายใจแล้วกัน เพราะอะไรพี่ฟ้าถึงต้องออกมาพูด เพราะว่าคนไหล และ ไม่รู้จุดประสงค์ ในสิ่งที่เกิดขึ้น ไหลไปเรื่อยเลย บางทีเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบโห คิดได้ยังไง แค่นั้นเอง <coughs> อ๋อพี่หนูฝากพี่ฝากหยิบนาฬิกาให้หน่อยกดลืม
นาฬิกาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ย วันนี้อย่าลืมนะคะ มาลุ้นว่าใครจะได้เป็นมิสแกรนด์ ขวัญใจเชียงใหม่ ซื้อบัตรหน้างานได้นะคะ
มีสามราคาค่ะ
มี 3ราคาคือ 1,111 บาท แล้วก็ 500 ความต่างของ2ราคานี้ก็คือระยะที่จะได้เห็นนางงามอะไรเงี้ย ก็อยากให้มาเชียร์ รักใครเชียร์ใครก็ เป็นกำลังใจให้เขา แค่นั้นเนี่ย ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากให้แนะนำพี่ฟ้าก็จะแนะนำต่อไป ส่วนใครที่พี่ฟ้ารู้สึกว่า มันเหนื่อยจังเลย และมัน ช่างมัน ก็ตามนั้นเลย อย่าไม่ต้องกลัวว่าจะเกลียดหรือจะโกรธอะไร แค่ปล่อยเฉยๆ นะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนทั้ง77จังหวัด ทำให้เต็มที่ เวลาที่หนูๆทำโชว์ออกมาได้ดี พิสูจน์ตัวเองได้ทำโชว์ออกมาดีทำทุกอย่างออกมาดีพี่ฟ้าในฐานะรุ่นพี่ละกันตัดเรื่องอายุออกไปในฐานะรุ่นพี่ โคตรดีใจเลยภูมิใจมากๆเวลานั่งอยู่หน้าเวทีหรือเวลาดูในจออ่ะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า มิสแกรนด์มันไม่ได้ ชอบมากเวลาคนพูดว่าเฮ้ยปีนี้มาว่ะปีนี้ได้ ไปอีก เราจะไม่ได้หยุดแค่ปีนี้ มันต่อยอดไปอีกไปได้ทุกปีทุกปีทุกปีวันหนึ่งที่หนู ผ่านมันมาได้แล้วหนูมาอยู่จุดที่พี่ฟ้ายืนหนูก็จะรู้สึกแบบเดียวกับพี่ฟ้าเช่นเดียวกัน แค่นั้นแหละ มีแต่ความหวังดีแล้วก็ จริงใจ ไม่ได้อคติกับใครแค่นั้นแหละ นะคะฝากไว้ด้วยละกัน รักทุกคนเหมือนกันขอบคุณสำหรับกำลังใจแต่พี่ฟ้าโอเคมากแค่นั่นแหละนิดหน่อยเดี๋ยวลงไลน์ปุ๊บก็โอเคแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยฝากเชียร์น้องๆปี 2023 ด้วยนะคะวันนี้อย่าลืมนะใครจะได้เป็นขวัญใจมิสแกรนด์ เชียงใหม่ในปีนี้ปีที่แล้วเป็นหนูดี ขวัญใจขอนแก่นมาดูว่าปีนี้ใครจะได้เป็น ร่วมโหวตกันได้ด้วยนะเข้าไปโหวตให้กับคนที่ตัวเองชอบเพื่อจะได้เข้า fast track 5คนสุดท้าย มีอะไรอีกไหมอ่ะ วันนี้มีโชว์ด้วยคงไม่เซอร์ไพรส์แล้วพี่ฟ้าจะได้ตีกลองสะบัดชัยใช่ปะเขาเรียกว่ากลองสะบัดชัยปะ
ใช่กองตะวันชัย
ตีกลองสะบัดชัย
วันนี้ถึงตอนนี้เป็น
เป็นการฝึกไม่ถึง ครึ่งชั่วโมง ทุกคนมันไม่ได้ตีง่ายอย่างที่คิดเลยมันตียากมากกลองสะบัดชัยอ่ะมันต้องแยกประสาท
แล้วเขาบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์
ก็ครูลง TikTok ไปแล้ว
แรงมาก